ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับฉันใน Nonaka คาสึเอะนะ ไม่ได้พูดว่านายนะ เมื่อกี้พูดว่าใน โอเค แล้ววันนี้ก็อยู่กับเกม Slither.io นะ <coughs> แล้วก็ <coughs> โอ้ยเสียงไม่ค่อยดีเลย ก็มาอยู่ใน เกมนี้ ซึ่งมีคน request มา นั่นก็คือท่านบุมซ่าเกมเมอร์เป็นคนมาทักไลน์มาแล้วก็บอกว่า เล่น Slither.io แล้วทำลายสถิติ 40,000 ของเขาให้ได้ แล้วใครจะไปทำได้ฟราทำเสร็จแล้วก็อวดด้วย แต่จะไม่อวดในคลิปนะคะ โอเค ชื่ออะไรดีอะ เอาชื่อหน้าตัวเองแล้วกัน โอเค AI แล้วใครจะไปทำได้เนี่ย สถิติ 40,000 อะค่ะทำไมถึงรู้ว่า 40,000 เพราะว่าเขาเคยแชร์มาก่อนนานแล้วล่ะ และหลังจากนั้นเขาก็ทำลายสถิติตัวเองไม่ได้เลย เพราะว่าไม่อวด ไม่เอามาอวดเลย โอ้โห กูรู้เลย เมื่อกี้มันทำ <laughs> มันรู้เลยไอ้เหี้ยเนี่ย หนักกว่า player อีก ทำไมม่วงมันตัวใหญ่จัง ตัดปรึ๊บ อร่อยก็ โอ๊ย ขโมยอ่ะ ขี้โกงอ่ะ ให้ผู้ที่ไม่มีมือมีตีนนี่ชอบแย่งของคนอื่นเนาะ โอ๊ย แค่ครึ่งตาก็ไม่ได้หรอ เพิ่งรู้นะเนี่ย โอ้ยเหี้ย เกิดปัญหาทางเทคนิคนิดหน่อยนะคะ โอเค ไม่เข้าใจนะว่าเกมนี้จุดประสงค์คืออะไร สาระก็ไม่มีนะ ต่อ อุ้ย โอ้ยพลาด มันยากก็เกมนี้เล่นแล้วหัวร้อนอะ ก็เห็นข้างล่างมีสถิติ 40,000 กว่าๆอยู่ก็คือสถิติที่คุณบูมซ่าเขาทำไว้นั่นเองนะคะ อ้าว แล้วทำไมสถิติเท่ากันล่ะ เพราะว่าบูมซ่ากับนี่เล่นด้วยเครื่องเดียวกันนั่นเองนะคะ คือสอง channel นี้จะผัดกันลงนะ แต่ส่วนใหญ่จะลงที่บูมซ่ามากกว่านะ บูมซ่าเกมเมอร์ คิจิมาโซตะ สามคนนี้ใช้ชื่อแนวเดียวกันไม่ใช่ใช้ชื่อแนว ใช้โทรศัพท์เครื่องเดียวกันหมดเลยนะ ติดอยู่ตรงที่แบบไม่ใช่พี่น้องกันอะไรเงี้ย จริงๆก็เป็นพี่น้องกันนะ แต่แค่ไม่แท้ แค่แบบพวก นะ คงรู้จักกันดีในนามแบบ อาศัยกันอยู่เนาะแบบอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ย พี่น้อง รักกันฉันพี่น้องอะไรเงี้ย โอเคสถิติเริ่มฟื้นฟูแล้วค่ะ ซึบปึ๊บ ปึ๊บ โอเคเรียบร้อย วนไปวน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  วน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  วนจนกว่าจะ ยังไงดี ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอะ จะพูดยังไงดี เอาเป็นว่าวน ล่อเหยื่อแล้วกัน ไม่รู้จะพูดยังไงนะ อธิบายไม่ถูกจริงๆ อุ้ย โอ้ยอีดอกทอง เฮ้ยสีแดงนี่หว่าอีดอกแดงซัด หัวร้อนเลยเนี่ยหัวร้อนเลยเนี่ย หัวอะควาย ไอ้พวกเดินมาชนก็ควายจริง รอบสอง อุ๊ย เอ้ย มันไปคนละทิศเลยนะทำไมมันรู้สึกว่าควบคุมยากกว่านะเนี่ย คือแบบอัปเดตมาไม่ได้ช่วยอะไรดีขึ้นเลย มันทำให้แย่ลงอะ แบบ จากเมื่อก่อนใช่ไหม มันไม่เคยเป็นแบบ อ้าวขโมยขโมย ซุปอย่าแม้แต่จะคิด ซุปอย่าแม้แต่จะคิด ฮึบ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  ตึ๊บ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  ใช้หลักการเดียวกับคุณบูมซ่านะคะล้อม อุ๊ยซุปควายเสือก ข้าวไว้ก็ไม่แดกควายจริงๆแย่งของคนอื่นนะเก่งจัง ของตัวเองที่ตัวเองทำมาไม่แดก อู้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 เกือบ เสียวนะเนี่ยเสียวนะเนี่ย โอเคประกบเลย โอเคประกบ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  วนวนวน วนวนวน ตัวใหญ่ก็กินกินไปนะคะตัวเล็กก็กินนะ แล้วจะพูดทำไม กินหมดแหละณจังหวะนี้ ไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ก็ แดก อุ้ยเกือบไปแล้วเนี่ย ถ้าเมื่อกี้ไม่ มันไม่ชนนี่เราตายนะ จะเป็นการดักที่นานมากเลยล้อมคนอื่นตัวเองตายเนี่ย อาจจะพบบ่อยใน caster คนอื่นๆนะที่ว่า โดนล้อมแล้วเนี่ยแล้วตัวเองตายเอง แต่ไม่ใช่กับตัวเขา เพราะว่าพวกเขาเป็น caster ผู้ยิ่งใหญ่ เพราะพวกนั้นก็คือจำพวกที่ว่า คอมพิวเตอร์ค่ะ <coughs> และนี่ล่ะ โทรศัพท์ค่ะ AI บอททั้งนั้นค่ะ โอเค มาที่8แล้วเหรอ เพิ่งรู้ตัวนะเนี่ย เฮ้ย 7,000 เองอะที่หนึ่ง20,000กว่า โอ้ย ไม่ว่าจะที่ไหนที่ไหน น้อยเท่าไหร่ ไม่ว่ายังไงที่หนึ่งก็20,000 <coughs> และแบบถ้าเราตายอะที่หนึ่งอะ สกอร์จะไม่กระเตื้องเลย <coughs> ก็เพราะว่า <coughs> โอ๊ย ก็เพราะมันเป็นบอท ซึ่งรอเราอยู่นะ ถึงสกอร์จะเห็นว่ามันเพิ่มเรื่อยๆก็จริง แต่ถ้าเราตายแล้วไม่เข้าเกม มันก็สกอร์มันก็จะอยู่นิ่งๆ แล้วมันก็จะไม่ขยับ เคยเห็น ตัวไหนได้ที่หนึ่งได้30,000บ้างล่ะเออจริงไหมในโทรศัพท์นะ เคที่สี่หรือเปล่า แค่ไปแค่ไป ซื้อใต้ อุ้ย อุ้ย อะไรอะ เมื่อกี้นี้มันอะไร เกือบไปแล้ว เจอหมากุ้ย เจอกุ้ยหมากูจะพูดอะไรวะเมื่อกี้ เมื่อกี้เจอกุ้ยนะ ซิ่ง ไม่เป็นไรไม่เอาวงนั้นก็ได้ วงนั้นเล่นยากเคี้ยวไม่ออก โอ้ เดี๋ยวก็กลืนไม่ได้คายไม่ออกกันพอดี เทคนิคเดี๋ยวจะสอนทีหลังนะ ขอขึ้นที่หนึ่งให้ได้ก่อนนะ ถ้าถนัดข้างไหนก็ไว้ข้างนั้น โดยส่วนตัวแล้วถนัดใช้มือขวาในการขยับ เพราะฉะนั้นก็จะใช้มือซ้ายในการกดซิ่งนั่นเองคือเทคนิคนะ ถ้าในนี้ก็มีแค่คุณโซตะเท่านั้นแหละที่ถนัดมือซ้าย ในกลุ่มจะมี <coughs> ในกลุ่มก็จะมี3คนนะคะ 1โซตะ 2บูมซ่า 3เราเนี่ยแหละ <laughs> ก็รู้สึกช่วงนี้เสียงจะแหบนะคะ รู้สึกบูมซ่าก็จะแหบไปด้วย เพราะว่าแบบไงเดียเล่นๆกันแล้วมันติดกันอะไข้มันติดอะ มันเป็นใครๆก็รู้ใช่ไหมว่าไข้มันติดต่อกันง่ายมาก แล้วคือแบบตอนนั้นไปเล่นด้วยกันไง เล่นไปเล่นมาเอา ไปไปมามา คุณบูมเขาจาม แล้ว เริ่มสงสัยว่าคุณบูมเป็นไร กับหน้าผากร้อนชาเลยค่ะ ร้อนมาก แล้วพอสัก 2-3 วัน ก็เริ่มติดไข้ โอ้พระเจ้า ไอ้จามนี่ไม่ได้จามอะไรนะ จามฝุ่น <laughs> จามฝุ่นเว้ย แต่อาการสงสัยของเราไง คือแบบความเป็นห่วงของรักกันฉันพี่น้องเนาะ โอเค โอ้ใหญ่ขนาดนี้แล้วยังไม่ขึ้นที่หนึ่งอีก เจอแล้วบอทเซียนหรือเปล่า อุ๊ย เก็บวงนอกก่อน 20,000 กว่าแล้วนะเนี่ยยังไม่ขึ้นที่หนึ่งเลยอะ ไม่รู้ใครเป็นแบบเราหรือเปล่านะที่ว่า เหมือนจะได้ที่หนึ่งแต่ก็ไม่ได้ที่หนึ่งเว้ย ทั้งๆที่ตัวใหญ่แล้ว เนาะ เจอเหตุการณ์แบบนี้ก็อึ้งเหมือนกันนะ บอททำได้ถึงเพียงนี้เลยเหรอ เชื่อเลยมันต้องไม่ใช่บอทแน่นอนอะ แต่คุณบูมเขาคิดว่าเป็นบอทนะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อะไรจะไฟเหรอนี่ มาแดกเร็วเด็กๆของฟรี ของฟรีไม่เสียกัดตังค์ แต่แลกด้วยชีวิต ฮ่อๆๆ สิ่งไปเถอะเดี๋ยวมึงก็โดนกูแดก โอ้มึงไม่เห็นเหรอหัวกูวนมึงสองรอบแล้วเนี่ย มึงไม่คิดบ้างเหรอว่าตัวมึงกำลังโดนล้อมอยู่แล้วมึงก็ซิ่งกันน่ะ มึงรู้ว่าตัวกูใหญ่ กูรู้ว่าตัวกูใหญ่แต่ไม่ต้องมาซิ่งในตัวกูก็ได้ เฮ้ย นี่หนอนนะเว้ย ไม่ใช่ เอ้ย นี่งูนะเว้ย ไม่ใช่ อะไรบลาบลามัน แปลกนะทางนั้นเป็นเกมงูทำไมไม่ทำลายงูแบบพวกงูสวัสด์อะไรอย่างเงี้ยเนาะ แบบงูเห่าจงอาง หาเหวอะไรก็ว่าไป แล้วกูจะได้ตีวงกลมสักที ไม่ต้องละ กรอบเคี้ยวเคี้ยวโปเต้มากเลย โอเคขึ้นที่หนึ่งแล้วค่ะ หลังจากนั้นก็ได้เวลาแล้วค่ะ ได้เวลาทำลายสถิติสิครับ โอ้ยไม่ทำแม่งเลยเหี้ย หัวร้อนมากเลย ก็ 30,000 กว่านะทำลายสถิติไม่ได้นะคะ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะคะ